สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家收看开心学汉语กลับมาพบกันอีกครั้งกับ PoppyYang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เป็นกิจกรรมที่ใช้ในวันสงกรานต์กันนะคะ每年4月13号到15号是泰国的泼水节又称宋干节อ่ะฟังออกไหมเอ่ยเดี๋ยว PoppyYang จะแปลให้ฟังนะคะก็คือทุกๆปีนะคะในวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนะคะก็จะเป็นเทศกาลวันสงกรานต์ของไทยเรานะคะซึ่งมีชื่อภาษาจีนว่า泼水节泼水节หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ宋干节宋干节นะคะคราวนี้เนี่ย泼水节คืออะไรคะ คำว่า泼แปลว่า泼ก็คือสาดนั่นเองนะคะสาดน้ำ水ก็คือน้ำเมื่อรวมกัน泼水泼水ก็สาดน้ำเจี๋ยเจี๋ยมีความหมายแปลว่าเทศกาลค่ะเมื่อรวมกัน泼水节ก็เป็นเทศกาลวันสาดน้ำก็คือวันสงกรานต์ของไทยเรานั่นเองค่ะแล้วอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือ宋干节宋干节สงกรานต์ก็เดาได้เลยมาจากศัพท์นะคะการเป็นเสียงก็คือคำว่าสงกรานต์นะคะก็เลียนเสียงค่ะเป็นสงกรานต์เนาะส่วนเจี๋ยก็คือเทศกาลนะคะก็เป็นสงกรานต์เจี๋ยเทศกาลวันสงกรานต์นะคะแล้วในวันสงกรานต์นะคะเช้าๆเนี้ยเราก็จะไปทำบุญตักบาตรกันนะคะภาษาจีนใช้คำว่าใจเซิงฉิง善ใจเซิงฉิง善คำว่าใจนะคะแปลว่าเจคือการทานอาหารเจนะคะเพราะว่า พระสงฆ์ของจีนเนี่ยนะคะพระจีนจะทานเจกันนะคะแล้วก็เซิงเซิงก็คือพระสงฆ์นะคะฉิงแปลว่าประพฤติตนและแช่นก็คือความดีเมื่อรวมกันใจเซิงฉิงแช่นนะคะก็เป็นการทำบุญตักบาตรสร้างความดีนั่นเองค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็หลายๆคนก็คงจะไป ส่งน้ำพระใช่ไหมคะส่งน้ำพระแล้วก็ใช้คำว่ายื่ฝัวยื่ฝัวคำว่ายื่เนี่ยนะคะก็เหมือนกับเป็นแปลว่าอาบน้ำเนี่ยนะคะส่วนคำว่าฝัวฝัวก็คือพระพุทธรูปค่ะเมื่อรวมกันยื่ฝัวยื่ฝัวก็คือการส่งน้ำพระนะคะ หลังจากที่เราทำสิ่งดีๆเหล่านี้ไปแล้วนะคะเราก็จะไปเยี่ยมเยียนผู้ใหญ่ใช่ไหมคะก็ไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะซึ่งภาษาจีนก็ใช้คำว่า向长者行点水礼向长者行滴水礼นะคะ คำว่าช่างนะคะเป็นคำบุพบทมีความหมายถึงว่า ต่อใครนะคะส่วนคำว่าจังเจ๋อจังเจ๋อนะคะจังนี่คือแบบว่าโตกว่านะคะเจ๋อแปลว่าบุคคลก็คือบุคคลที่โตกว่าเรานะคะหรือเราจะเรียกว่าจังเป้จังเป้ก็ได้ก็คือผู้ที่อาวุโสกว่าฉิงก็คือการประพฤตินะคะปฏิบัติตนนะคะก็คือทำนั่นเองส่วนคำว่าตี水礼ตี水礼นะคะเราจำได้แล้วว่า水ก็คือน้ำส่วนตีเนี่ยค่ะคือเหมือนกับเป็นทีละหยดทีละหยดเนาะเราแบบไม่ได้สาดเนาะเราเหมือนกับรดน้ำให้ท่านนะคะตี水ส่วนหลี่ก็คือประเพณีนั่นเองเป็นพิธีกรรมพิธีการนะคะมันตี水礼คือเป็นพิธีการแบบรดน้ำให้กับท่านผู้ใหญ่หรือคนที่อาวุโสกว่าเราซึ่งภาษาจีนใช้คำว่า向长者行滴水礼แล้วก็ทำอะไรกันอีกเอ่ยอ๋อปล่อยสิ่งมีชีวิตปล่อยนกปล่อยปลานะคะคำว่าปล่อยสิ่งมีชีวิตแบบนี้เนี่ยชาวจีนก็จะใช้คำว่าฟั่งเซิง ฟั่งเซิงคำว่าฟั่งก็มีความหมายแปลว่าปล่อยนะคะส่วนคำว่าเซิงก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะก็ฟั่งเซิงคือปล่อยสิ่งมีชีวิตซึ่งเราสามารถเฉพาะเจาะจงได้อย่างเช่นถ้าเราปล่อยนกนะคะเราก็นึกคำศัพท์คำว่านกเรียกว่าเหนียวเหนียวเพราะฉะนั้นปล่อยนกก็จะเป็นฟั่งเหนียวฟั่งเหนียวปล่อยนกถ้าปล่อยปลาล่ะนึกคำศัพท์คำว่าปลาคือหยู หยูเพราะฉะนั้นปล่อยปลาก็จะเป็นฟั่งหยู ฟั่งหยูแล้วก็ วัยรุ่นนะคะก็จะเล่นน้ำใช่ไหมคะสาดน้ำกันแล้วก็จะใช้คำว่า互相泼水互相泼水คำว่า互相นะคะก็คือซึ่งกันและกันส่วนคำว่า泼水泼水ก็มีความหมายแปลว่าสาดน้ำนั่นเองนะคะบางทีเราก็ใช้คำว่าหวาน水หวาน水ก็แปลว่าเล่นน้ำคำว่าหวานแปลว่าเล่นและ水ก็คือน้ำนะคะ互相玩水ก็คือเล่นน้ำ ด้วยกันหรืออาจจะเป็น互相泼水ก็คือสาดน้ำให้แก่กันนะคะนอกจากนี้ก็จะมีการปะแป้งด้วยใช่ไหมคะปะแป้งก็คือใช้คำว่าหมอแฝนหมอแฝนจริงๆคำว่าหมอตัวนี้นะคะหมอเสียงที่3เนี่ยมีความหมายแปลว่าการทานะคะก็คือการปะลงไปนั่นเองส่วนคำว่าแฝนแฝนดิฉันเชิงก็จะมีความหมายแปลว่าแป้งนะคะมันหมอแฝนเสียง3เจอกันก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงที่2 3ก็คือหมอแฝนก็คือปะแป้งนั่นเองนะคะแล้วยังมีอะไรอีกนะอ๋อก็จะมีการ ยิงปืนฉีดน้ำใช่ไหมคะฉีดน้ำกันโดยการใช้ปืนฉีดน้ำนะคะแล้วก็ใช้คำว่า 用水枪射击用水枪射击คำว่า用ก็คือการแปลว่าใช้นะคะส่วนคำว่า水枪水枪水แปลว่าน้ำค่ะ枪枪แปลว่า ปืน水枪ก็คือปืนฉีดน้ำนะคะคราวนี้คำว่า射击นะคะ射击ก็คือยิงเล็งอะไรพวกเนี้ยนะคะมัน射击คือ เล็งหรือยิงนั่นเองนะคะมัน用水枪射击ก็จะหมายถึงว่า ใช้ปืนฉีดน้ำเนี่ยนะคะยิงใส่กันนะคะหรือบางทีอาจจะใช้คำว่า用水枪互喷互就是互相นะคะซึ่งกันและกันส่วนคำว่า喷ก็เหมือนแบบฉีดออกไปแบบนี้นะคะมัน互喷ก็คือฉีดใส่กันนั่นเองนะคะ哦，对了，你们宋干节去哪儿玩水呢？你们宋干节去哪儿玩水呢？ก็คือวันสงกรานต์去哪儿去哪儿去แปลว่าไป哪儿แปลว่าที่ไหนนะคะ玩แปลว่าเล่นนะคะ水แปลว่าน้ำนั้น玩水ก็คือเล่นน้ำนั่นเอง宋干节去哪儿玩水ก็คือสงกรานต์นี้จะไปเล่นน้ำที่ไหนกันคะลองตอบว่าปี้ดูนะคะโอเค谢谢大家的收看再见。